สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการไม่เป็นทางการตอนนี้เราอยู่กันในเกม Vanguard Dear Days 2 ในโหมด Vintage โดยเจอกับผมเหมือนเดิม Exelion
และผมคนเดิมไฟเตอร์เบรฟครับ
โดย deck ที่ผมเล่นจะเป็น deck Ezel จากโกพาราดินครับ
และผมจะเป็น Leo Pal นะจาก Great Nature
แล้วเราก็จะเริ่มเกมกันเลยแต่ก่อนเริ่มเกมเราไปดู deck list กันก่อน
เฮ้ยโอเค
ヴァンガード。
แสนเอาเหมือนกันดู
俺のターン、ドロー。
เปิดด้วยอะไรที่มันง่ายๆไรโด
ライ
โอ้ย
เปิดให้
スキル発動。
ขอลงมา
スペリオルコール。
ผ่านเธอแล้วจ้า
ターンエンド。
วี
รอ
ライド。
ไร vanguard
スキル発動。
skill ทำงานเมื่อถูกไรทับ call มันลงมาตรงนี้
スペリオルコール。
และจากนั้นก็ battle boost โจมตี vanguard
ヴァンガードにアタック。
เข้ามาเลย บอกพระเอก
ドライブチェック。
ได้เช็คไปที่หนึ่งไม่มี trigger
จะฝึกนายให้เชื่องเลย
いいねいいね。
นี่แน
ダメージチェック。
่
โอ้
สัตว์โลกน่ารักกับจินกิ
ターンエンド。
สัตว์โลกนารองจิกิ
俺のターン、ドロー。
รอ
นายมาตั้งแต่ชุดแรกแต่ทำไมเพิ่งมีการ์ดของตัวเองในชุดนี้
ライ
เพราะว่าฉันก็เป็นมนุษย์
<laughs>
<laughs> ฉันกลัวเป็นต้องรีบนะ
ヴァンガードにアタック。
เฮ้ยไม่รีบเลย
ทาคือ
ไม่ป้องกันเฮ้ยจะกดหรือเปล่า
ไม่สัตว์โลกฉันมันน่ารักเกิน
ไม่ป้องกัน
ノーガード。ドライブチェック。
เช็คเดอะไร
แพนด้า
บอลบอย
ダメージチェック。
จะฝึกราชสีห์ให้เชื่อง
damage check ไม่มี trigger
โอ้โห
ターンエンド。
สุดเธอแล้ว
私のターン、ドロー。
รอไรเป็นโบแมน
ライド。
ผมว่าเขาของครบ
และจากนั้นก็ขอการ์ดเกรดหนึ่งใบนี้ไปความสามารถการ์ดเกรดศูนย์ทำงานถ้า
コール。
vanguard เราเป็นโบแมนเอาตัวมันกับกาเลตเข้า soul
スキル発動。
สู่พิจารณาเป็นเอเซลจากใน ride deck เอ้ยไม่ใช่ ride deck ใน deck ของเรา
スペリオルライド。
นายผิดภาคแล้ว
และจากนั้นก็ขอการ์ดใบนี้ไปตรงนี้ความสามารถเมื่อลงมา soul blast 2ใบ
スキル発動。
จัวหนึ่ง
คุ้มเหลือเกิน
โอเคและจากนั้นก็ขอ
コール。
Battle โจมตี vanguard 12เท่านั้น
คิดจริงๆหรือว่ามันจะฮิต
ฉันอยากให้นายกันนี่ละ จะปล่อยหรือเปล่า
<laughs> น่าสนใจ
ฮิตเปิดกองไปผสมหนึ่งใบแล้วคอลงมา
กัด เดี๋ยวเปิดได้ก็ตายไม้จันจะเวนอีก
ガード。
ตายจัง กระต่ายนี่มันของดีเลย
ได้
โจมตี vanguard
ヴァンガードにアタック。
ไม่ป้องกัน
ノーガード。ドライブチェック。
เริ่มหลังแท้
twin drive ใบที่หนึ่ง ไม่มี
ドライブチェック。
ใบที่สอง ไม่มี มันเป็นคู่เลย
すごいな。
ๆอีเน
ダメージチェック。ドロートリガー。
่
โอ้
รอที่
draw trigger
มังอาจขึ้นเกรดสามก่อนฉันทั้งที่เริ่มหลังอย่างนั้นเหรอ
パワープラス。
ฉันรีบยังไงล่ะ
ターンエンド。
แต่ถ้า
ได้
ฉันเริ่มก่อนแล้วก็
スタンドドロー。
ตอนนี้นายเพิ่งได้เป็นเกรดสองเอง
มันจะช้าเกินไป
ライド。
ไร เลโอพอลแข่งดูดีเหลือเกินว่ะ
コール。
ออกมาเลย
โอ้ย
เอาสโล
แฮมทาโร่
ได้แฮมทาโร่แน่
コール。
เดี๋ยวนายจะได้รู้ว่าของอร่อยที่สุดคืออะไร คือปืน
コール。
ของอร่อยที่สุดก็คือเมล็ดทานตะวัน
ภาษีประชาชน <laughs> ใช้ skill ของ หนูดินสอ หลังแพนด้าเดรส
เลสตัวเอง
パワープラス。
เลือกหนึ่งใบพลังเพิ่มขึ้น4,000
แบทเทิล
โอ้ยนึกว่าจะใช้อีก
ขว้างโลกเลย
vanguard にアタック。
เฮ้ยขวางโลกเลย
หนูแพนด้า
อืม ป้องกัน
ยอดเยี่ยม
ガード。
จะไม่รู้จะเลสเพิ่มไปทำไมในเมื่อฉันบูตตีแล้วมันได้มากกว่า
vanguard にアタック。
เป็นกาตัวนี้อักทักคือ
อืม
skill เลโอพอทำงานเมื่อโจมตี
スキル発動。
vanguard ชี้หนึ่งตัวบวก4,000
パワープラス。
จบ turn retire
ภาวะ พลังนี่มันอะไรกัน
ノーガード。
ไม่ป้องกัน
ドライブチェック。
วินได้เฟิร์สเช็คแซนทริกเกอร์
スタンドトリガー。
สแตนทริกเกอร์
นายโดนหมีขวางโลกแน่
パワープラス。ドライブチェック。
เซคันเช็ค ไม่ใช่ทริกเกอร์
ダメージチェック。
ดาเมจเช็ค
クリティカルトリガー。
คริติคอนทริกเกอร์ ขีพลังแวนการ์ด
クリティカルプラス。
แต่รู้ว่าไม่ได้ช่วยอะไร
パワープラス。
เอาละ
vanguard にアタック。
ขอ 5,000
อยากได้เลยเอาไปเลย
โอ้รวยนี่
ガード。
อืมมันไม่มีต่างหาก
<laughs> แตกแบบ เอาละ
vanguard にアタック。
24,000 vanguard
เยอะเกินไปขอไม่ป้องกันแล้วกัน
ノーガード。
นายตัดสินใจถูกแล้ว
ダメージチェック。
ไม่มี trigger
ไม่มีหรอก
ターン。
จบ turn
スキル発動。
skill เร็วพอ retire
スキル発動。
skill น้องดินสอ ถ้าเขาจะต้องจ่ายเป็นการบวกพลังการถูก retire skill แฮมทาโร่เมื่อถูก retire
スキル発動。
<laughs> เอากลับขึ้นมือ
ขึ้นมือ เอาไม่ใช่
เอากลับขึ้นมือแทนการถูก retire
เอามือจาก deck ขึ้นมือ
โอ้เอาจากได้ขึ้นมือ
スタンドドロー。
ถูกต้องที่ใช้แฮมทาโร่มาลูม
ไม่ไร และจากนั้นก็ขอ Battle
เก่าเลย
ヴァンガードにアタック。
โจมตี vanguard
มีแค่ข้างนั้นแหละที่มันไม่ฮิต
hit hit มี skill <laughs>
ไปเลยเอาลูกโลกขวางไว้
เอาลูกโลกหัวขวางอย่างนั้นเหรอ
ไหนโจมตีไม่ถึงฉันหรอก
ヴァンガードにアタック。
การเลย โจมตี
ไม่ป้องกัน
ノーガード。すごいな。ダメージチェック。
ดาเมจตัวเช็คคือ
スタンドトリガー。
เก็ตโต
โอ้ยยังได้ trigger ตอนนี้อีก
พลังแวน
パワープラス。
โจมตี vanguard
ヴァンガードにアタック。
เข้ามาเลยพ่อหนุ่ม
ドライブチェック。
ได้เช็คไปที่หนึ่ง ไม่มี ออกมาหน่อยเถอะหนึ่งใบไปที่สอง
มี
ไม่มี
เฮ้ยของฟรีนี่มันหอมจริง
ターンエンド。
จบ turn
俺のターン、ドロー。
ต่อเติมจัว เดี๋ยวนายได้เจอแน่ นี่คือเด็กนักรบดินสอเพนซิลกอน
ถ้ากลุ่มดิโซ
ขอ
เข้ามาเลย
เพนซิลกอน
แถมทาโร่อีกหนึ่งใบ
ที่ยังใส่เกียร์สามในเด็กอยู่หรือเปล่าวะ
<laughs> ใส่มากี่ใบล่ะ
ไม่รู้แต่จะใช้ skill
スキル発動。
ลูกบ้านหนึ่งเข้าโซ่ เปิดห้าไม่เจออะไรเลย
เปิดห้าวเกียร์สามขึ้นมือแต่ไม่เจอ
ไม่เจอ
ゴール。
คอฟลามิโก้
スキル
skill เลือกหนึ่งตัว ถ้าจบ turn นั้นแล้วมันตก drop จะได้หงาย dam
โอ้ย
スキル発動。
ติดสอทำงาน
パワープラス。
กิฟพาวเวอร์ให้เขา
เลสหนึ่งตัวเอ๊ะเลสตัวมันเองหนึ่งตัวพลังเพิ่มขึ้น4,000และเมื่อจบ turn retire unit ที่ถูกเลือกด้วยความสามารถนี้
อะไร ออโต้
ヴァンガードにアタック。
ตีแวน
Intercept
อาจจะโดนข้าง20,000หัวแน่
インターセプト。
ไอ้ข้าง20,000นั้นจะขอปล่อยแล้วกัน
มันจะมีคลีนะ
เอ้ยมีเหี้ย
ヴァンガードにアタック。
ถ้าเช็คเจอนะ
<laughs> มันกำลังจะมี อิว
ไม่
スキル発動。
อีก4,000
パワープラス。
เมื่อโจมตีชี้หนึ่งตัวบวก4,000เมื่อจบ turn retire unit ที่ถูกเลื่อนความสามารถนี้ไม่ป้องกัน
ノーガード。
ドライブチェック。
ไปที่หนึ่ง
スタンドトリガー。
ได้แล้ว stand trigger
อืม ยังจะได้ stand อีก
นายไม่รู้หรอกว่าจะใส่มาเท่าไหร่นะ
パワープラス。
stand 8ใบแน่เลย
ドライブチェック。
กูใช้ stand ลูกนี้แหละ โอ้ฟาบิเกอร์
ダメージチェック。
ใบที่หนึ่ง อ่ะไม่มี
ผลของการอ่านมันจำไว้เข้าหน้าฉัน
vanguard にアタック。
จะใช้ซะ
อืมป้องกัน
ガード。
ขอฮิ้วหน่อย หนึ่งใบเท่านั้น
นี่ล่ะ มือเยอะอย่างนี้
มีสิ
vanguard にアタック。
ถ้าเชื่อว่ามีมันก็จะมี
สองมือ หยุดปลอบใจตัวเองได้แล้ว
อืมไม่ป้องกัน
ノーガード。ダメージチェック。よし、ドロートリガー。
เฮ้ย ดอทริกเกอร์ จัวหนึ่งเพิ่มพลังให้ vanguard
パワープラス。
ไม่มีทางถอยแล้วนะ
ターンエンド。
ฉันจะเชื่อได้ฮิวอยู่ถ้าฉันเช็คเจอ
スキル発動。
เชื่อต่อไปเถอะ คิวทำงาน รีทาย
スキル発動。
สกิลหนูทำงานรีทายเช่นเดียวกัน แฮมทาโร่
スキル発動。
จับขึ้นมือฉันเอ๊ะ หาเพื่อนนายจากในเด็กมา ขึ้นมือ แล้วก็
スキル発動。
ได้รับ skill มาอีกอย่างหนึ่ง เมื่อตก drop counter charge
私のターン、ドロー。
รอ
มือเยอะจังวะ
ไม่ไรและจากนั้นก็ limit break ของ vanguard ทำงาน counter blast สองใบ
リ ミットブレイク。
เปิดดูการ์ดวิสุทธิ์จาก deck ของเราหนึ่งใบและเลือก call มันลงมา
ขอทิกมาสิ
อ่า
เปิดเท่าไหร่นะ
スペリオルコール、パワープラス。
call มาแล้วเอาพลังที่ถูก call เพิ่มให้กับตัวมันเอง เย้
จริง
อืมใช้อีกไหมนะ ใช้เลย
リミットブレイク。
Counter blast สองใบความสามารถเดิมครับอีกรอบนึง เยี่ยม
スペリオルコール、パワープラス。
ขอ แล้วพลังตัวที่ถูก call เพิ่มให้กับตัวมันเอง และจากนั้นก็
ว่า
ขอ
コール。
battle
ヴァンガードに
โจมตี
มาเลย
アタック。
vanguard
เปิดมาด้วยใบนี้อย่างนั้นนะ
ใช่แล้ว
จากลบบินออฟเพนซิลกอน กาโด
Boost โจมตี vanguard
ヴァンガードにアタック。
ออกมาซะ trigger
นายมีสอง ถ้านายมีสองขี้ฉันคงกลัวนายไปแล้ว
ถ้าฉันเช็คเจอสองขี้แล้วก็
ドライブチェック。よし、ヒールトリガー。
heal trigger
ชี้
ฟื้นฟูหนึ่ง damage เพิ่มพลังให้กับ rear guard ใบนี้
パワープラス。
ใบที่สอง
ドライブチェック。
ไม่มี trigger
すごいな。ダメージチェック。
โอ้ยนะเช็ค
ไม่มี
อาเสียดายที่มันไม่ใช่
boost โจมตี vanguard
ヴァンガードにアタック。
เนี่ยหงายดำจนตัวสั่นเลยสิ
จะปล่อยให้ฉันได้ dam เพิ่มไหมล่ะ
ไม่มีวัน นับไปซะ20,000บอร์ดหนาดีมือก็หนา
ターンエンド。
俺のターン、ドロー。
โอ้เตรียมจัว
ไม่ไร
コール。
รูปเดิมก็ไม่เลวแต่ก็
โอ้ยน้ำทาโร่
เรส
スキル発動。
เมคอัพ
パワープラス。
แต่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 
14,000 18,000 20,000แบทเทิล ทำไมฉันไม่เคยคิดเอาข้างนี้ตีก่อนนะ
vanguard にアタック。
ไอ้ข้างแพงๆอย่างนั้นน่ะ ไม่ป้องกันหรอก
ノーガード。
ได้แล้วคิดดีเข้า
ダメージチェック。
แล้วไม่เช็ค ไม่มี trigger
อู้ ไม่มีทางให้ถอยแล้ว
vanguard にアタック。
โจมตี ฮิว
スキル発動。
มาโจมตีชี้หนึ่งตัวบวก4,000
パワープラス。
โอ้ยที่ให้ โอ้ที่ให้เดียกาตัวเอง
21,000 นะ
หาไฟกาโต้ ทิ้งเป็นเอเซลจากในมือ
スキル発動。完全ガード。
ドライブチェック。
ใช้สแตนแล้วก็ใบที่หนึ่ง
ไม่มีหรอก
ドライブチェック。
ใบที่สอง เหลวพอ
เกรดสามสองใบ
เฮ้ยเมื่อกี้หมี
เอ้ยหมีวะเออดูผิด
vanguard にアタック。
โจมตี
intercept
ยอดเยี่ยมจริง
インターセプト。
ผ่านเทิร์นฉันแล้ว
ターン。
ถึงเวลาทวงของแล้ว
อ่า เดียท้ายของ unit ที่ถูกชี้เพิ่มพลังเมื่อกี้
ไม่ใช่แค่นั้นหรอกนะ
แล้วก็
เลโอพอล ลิมิตเบรก
เฮ้ย limit break
กูคืนสหาย
スペリオルコール。
โอ้ไม่นะ
スキル発
skill ใบนี้ก็ retire unit ที่ถูกชี้เพิ่มพลัง จะกด limit break อีกไหม
Limit Break กลับมาอีกครั้งซะ
リミットブレイク。
Counter blast หนึ่งใบเอา unit ถูก retire เมื่อกี้ เข้ามาในสนาม
私のターン、ドロー。
Draw ไม่ไร Limit Break
リミットブレイク。
เขา limit break ไป3ครั้ง
Counter blast สองใบ ดูการ์ดเป็นผสมหนึ่งใบ <laughs>
<laughs>
คืออ๋อ
スペリオルコール、パワープラス。
ไม่ควรเพิ่งตีเข้าเลย
แต่ก็ยังตีเข้าอยู่ <laughs> ฮ่า
コール。
อืม จำไม่ได้สินะ
Battle
เข้ามาเลย
อืม แบบนะ ขอที่ก่อน อ่ะโจมตี vanguard
vanguard にアタック。
ข้างนี้เจ้าสมควรได้
<laughs>
ガード。
ได้เถอะเปิด top กองเจ trigger มาแล้วสองใบรอบนี้โจมตี vanguard
ヴァンガードにアタック。
รีกองนี่ดี ตอนนี้ฉันกาดไม่พอขอปล่อยแล้วกัน
ขอขี้แล้วกัน
ドライブチェック。よし、ヒールトリガー。
heal trigger
ไม่ได้แต่ฮิวเว้ย
เพื่อพูดถึง damage เพิ่มพลังให้กับ rear guard ไปนี่
パワープラス。
ขอละ ขอขี้ออกมาจังหวะนี้หน่อย
ドライブチェック。
ออกมาเลย
แต่บน trigger บ่อยมันจะขี้โม้เกิน
君は本当に最高だよ。ダメージチェック。
ไอโค
ไม่มี trigger
ชิ
โจมตี vanguard
ヴァンガードにアタック。
การที่เสือกับเต่าแบกโลกเต่าแพนด้า
<laughs>
ガード。
นักรบมังกร
บายจบให้แล้ว
ターンエンド。
俺のターン、ドロー。
เขาเชิญจัว ไม่ไร แบทเทิล
อืม ไม่กดเทค
แค่นี้ก็พอแล้วไป
ヴァンガードにアタック。スキル発動。
คิวฮัสโด
เมื่อโจมตีชี้หนึ่งตัวพลังเพิ่มขึ้น4,000
เอาล่ะเร็วพอ
ผมเลือกเป็นเร็วพอ
เป็นไว้ใจ
เมื่อจบ turn retire ตัวเอง อืม ป้องกัน แล้วก็ intercept สองได้เข้า
ガード。
ใบแรกขอขี้
ドライブチェック。スタンドトリガー。
Stand trigger
มาตอนนี้เนี่ยนะ
หมายถูกจังหวะพอดีเลย
ไม่ถูกเท่าไหร่
パワープラス。
ドライブチェック。
โอเคแอมสุเกะ
เวกันก็ถือว่าดี เอาละเลือกสิอยากปล่อยข้างไหนเนี่ย
vanguard にアタック。
ภาคไหนฉันก็ต้องการ15,000งั้นฉันขอปล่อยครั้งแรกก่อน
20,000
ノーガード。
ถ้าได้ทิกเกอร์ก็ยังจะโม้นะ
ダメージチェック。クリティカルトリガー。
นี่ไงได้แล้ว
โม้เลย
ชี้พลังให้ vanguard
クリティカルプラス。パワープラス。
อะไรวะ ฮิวหมดแด็กแล้วโม้ที่กันอื่นแทนนี่ไง
เราต้องมัวทริคอื่นบ้าง
vanguard にアタック。
โจมตี
ป้องกัน
ガード。
มันโม้ทิกไวจนมือประหยัดโคตรเลย
จริงประหยัดมาก
บ่าย
ターンエンド。スキル発動。
เร็วพอสกิล
ๆรีทาย
รีทาย ไม่คู่
<laughs>
私のターン。ドロー。
ดรอ ไม่ไร จากนั้นก็ ขอ
コール。
ขอ แล้วก็ ขอ แบทเทิล โจมตีแวนการ์ด
vanguard にアタック。
น่ารำคาญชะมัด
ต้องการโจมตีต้องการ15,000ขึ้นไปเท่านั้น
ไม่อะข้างนี้เอาแค่มือเดียวพอ
ガード。
เออว่าต้องการ10,000ขึ้นไปเท่านั้น <laughs> พูดไปอีกแล้ว โจมตี vanguard
vanguard にアタック。
ชี้
เอเซลพลังเพิ่มขึ้น1,000ตามบรรยากาศในสนาม
หาเหวอะไรก็พลังขนาดนั้น
พลังของพวกพ้อง
ノーガード。
ไม่ป้องกัน
ドライブチェック。
ได้แล้วคิดคอนทิกเกอร์ใบที่หนึ่ง ไม่มี
หมด
ドライブ
ใบที่
แล้ว
チェック。
สอง ไม่มี
อันนี้แหละจะได้ฮิว
君は本当に最高だよ。
มันเป็นไปบ่ได้ดอก
ダメージチェック。
ทำไม trigger คนเราไม่เท่ากัน
私は負けない。
ใส่เท่าๆกัน16ใบสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันวันหน้าบ๊ายบาย